สวัสดีค่ะชมพู่ดีบูนศูนย์ดูแลกระดูกและข้อวันนี้เราจะไม่พูดถึงผลิตภัณฑ์ดีบูนไม่ได้เลยนะคะกระแสตอบรับจากลูกค้าทั่วประเทศมั่นใจได้เลยค่ะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานี้ดีจริงๆค่ะชมพู่ก็จะมาสร้างความมั่นใจให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะว่าสั่งซื้อสินค้ากับชมพู่ได้ของแท้แน่นอนค่ะอันนี้ก็จะเป็นโล่ประกาศเกียรติคุณนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบประกาศจากสำนักงานใหญ่มั่นใจได้เลยนี่นะคะก็จะเป็นชื่อของชมพู่นะคะ พัณณภัทร์เกษมธนาพิสิทธิ์ค่ะ ต่อไปนะคะชมพู่ก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะดีบูนจะมี2แบบนะคะจะมีชนิดผงนะคะแล้วก็ชนิดเม็ดนะคะชมพู่ก็จะมารีวิวแกะกล่องให้ทุกท่านได้ชมนะคะว่าสินค้าของเราปลอดภัยแน่นอนค่ะอันดับแรกเลยนะคะชมพู่ก็จะแนะนำผลิตภัณฑ์ชนิดผงก่อนนะคะตัวนี้เลยค่ะดีบูนชนิดผงนะคะ สินค้าของแท้ของเรานะคะจะมีการซีลนะคะรอบกล่องเห็นไหมคะซีลอย่างแน่นหนาเลยค่ะ จุดแรกเลยนะคะชมพู่ก็จะมาแนะนำเลยนะคะว่าวิธีการดูของแท้ให้ดูยังไงนะคะในกล่องนะคะก็จะมี QR code นะคะสามารถสแกนได้นะเป็น QR code ตรงนี้นะคะสแกนได้เลยค่ะว่าผู้จัดจำหน่ายเป็นใครนะคะถ้าสินค้าไม่มี QR code นะคะเป็นของปลอมแน่นอนค่ะของแท้ต้องมี QR code เท่านั้นอีกด้านหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาดูเลขอย.กันนะด้านนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นเลขอย.นะคะ ปลอดภัยค่ะทานได้เลยค่ะด้านในบรรจุยังไงบ้างนะคะนี่นะคะซีลอย่างแน่นหนาค่ะ แกะแล้วนะคะ QR code ก็ยังอยู่นะคะ นี่ค่ะ QR code แกะกล่องด้านในนะคะข้างในนี้นะคะอันนี้คือ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ใน1กล่องนะคะจะมี5ซองนะคะตัวดีบูชนิดผง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะนี่ค่ะ5ซองค่ะ วิธีการทานนะคะทานวันละ1ซองหลังอาหารเช้าเท่านั้นนะคะเดี๋ยวชมพู่ก็จะมาชงทานให้ลูกค้าทุกท่านได้เห็นกันนะคะวิธีการชงนะคะ ก็ใส่น้ำเพียงครึ่งแก้วเท่านั้นนะคะแนะนำเป็นน้ำเย็นกับน้ำอุณหภูมิห้องปกตินะคะไม่แนะนำน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นนะคะอันนี้นะคะแบบซองเราก็จะมาแกะกันแล้วนะคะ ข้นมากๆค่ะ แล้วก็คนนะคะ ไม่มีกลิ่นค่ะทานง่ายมากๆค่ะคนให้เข้ากันนะคะแล้วก็ สุดยอดค่ะ รสชาติทานง่ายมากๆค่ะ ไม่คาวไม่ขมนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ไม่ชอบทานแบบชงแบบผงนะคะ แนะนำทานได้เลยค่ะ ทานง่ายมากๆค่ะ เหมือนเราทานน้ำเปล่าปกติเลยนะคะ ไม่มีรสชาติ ไม่มีกลิ่นคาว ทุกท่านมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ทานปลอดภัยแน่นอน ข้างในนี้จะเป็นแบบเม็ดนะคะ เม็ดแคปซูล ค่ะ มี QR code เหมือนกันค่ะ สินค้าของแท้ออกจากบริษัทต้องมี QR code ทุกกล่องนะคะ จะเป็นเลขอย.นะคะ ด้านหลังนี้เลยนะคะ จะมีเลขอย.อยู่นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นเลขอย.ด้านหลังนะคะ มีทั้งส่วนผสมนะคะ วันเดือนปีผลิตนะคะ เดี๋ยวชมพู่ก็จะมาแกะกล่องนะคะ ข้างในนะคะก็จะ มีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ด้านในนะคะ จะเป็นสีส้มๆแบบนี้นะคะ ข้างในจะมีทั้งหมด3แผง แล้วก็มี กันชื้นด้วยนะคะ อันนี้ทานไม่ได้นะคะ เป็นแผงสีส้มๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เม็ดด้านในจะเป็นเม็ดสีขาวๆนะคะ เม็ดแคปซูลแบบนี้ สี ขาวๆนวลๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวชมพู่ทานเป็นแบบเม็ดแคปซูลให้ทุกท่านได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ เม็ดสีขาวๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็น้ำนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เชื่อว่าทุกท่านน่าจะมั่นใจกับผลิตภัณฑ์ของเราปลอดภัย มั่นใจหายห่วงได้เลยค่ะ เพราะว่าชมพู่เองก็ทานให้ทุกท่านชมและก็ทานเองจริงๆค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่มีอาการปวดข้อปวดเข่า เข่าเสื่อม ชามือชาเท้า ปวดสะโพกร้าวลงขา เวลาเดินมีเสียงดังก๊อบแก๊บปวดแสบปวดร้อน โทรมารับโปรโมชั่นกับชมพู่ตามเบอร์ 0996246163 โทร 0996246163 โทรมาตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก่อนปรับราคา ชมพู่รอรับสายอยู่นะคะ โทรมาได้เลยค่ะ
ในช่วงปีพุทธศักราช 2543 ถึง 2553 องค์การอนามัยโลก WHO ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ 40-60 ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง 50% ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่า จากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อ มักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้น และปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวัน เราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ e ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง 10 ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย 80% เป็นเพศหญิง ประชากรอีก 34 ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ 1,000 ถึง 1,500 มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา